สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวแชร์ประสบการณ์ข้อดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Tecno CAMON สี่สิบ Pro กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจากเทคโนในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะราคาเต็มคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะได้ว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ตัวนี้พี่ก็จะขอส่งต่อกับราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ให้ ใครสนใจก็ทักมาที่เพจ พีเพ Official ใต้คลิปนะครับ มาดูว่าตัวนี้ข้อดีหลังจากพี่ทำการใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการดีไซน์ครับ ดีไซน์ของตัวฝาหลังบอกเลยว่าตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบครับ คุ้มมากกับงบ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ในการเก็บ detail ของฝาหลัง ถือว่าเจ้าตัว Tecno CAMON สี่สิบ Pro ทำออกมาได้ดูดีมากผมตัวนี้ครับ นี่ พี่ชอบมากกับตัวนี้ กับกล้องหลังให้มาบอกเลยว่ากล้องหลังมีความคมชัดจริงครับ กับกล้องหลังเลนส์ของ SONY ผมตัวนี้ให้มา แอล วาย ที เจ็ดร้อย ซึ่งเป็นกล้องที่มีคุณภาพมากผมตัวนี้ให้เรามาที่ความคมชัด ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มี ultra wide แปด ล้านให้เรามา ถือว่าครบจบจริงครับ ดูในการดีไซน์ครับ มีความพรีเมียมจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ดีไซน์เก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวจริง แถมมาพร้อมกับตัวกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด และ หกเก้า คือให้มาสุดมาก พร้อมปุ่ม One Tap ตัวนี้คือเป็นปุ่มที่ใช้งานด้วยความรวดเร็วในการกดครับ ถือว่าให้เรามาโอเคมากผมตัวนี้ พร้อมกับการ support คลื่น สี่จี ซึ่งพี่ชอบมากกับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวความบางให้มาบางจริงครับ บางเพียง เจ็ดจุดสามหนึ่ง มิลลิเมตรผมนี้ให้เรามา ถือว่าโอเคมากครับ นี่ โคตรสวยอ่ะ พร้อมกับลำโพง สอง ตัว เป็นลำโพงตัว Dolby Atmos ให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงผมนี้ พร้อมกับหน้าจอ AMOLED ครับ หน้าจอสีสันสู้แสงถือว่าโอเคมาก กับหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมา หน้าจอหรือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากผม ซึ่งพี่ใช้งานรุ่นตัวนี้ผมเป็นรุ่นแรมให้มาคือแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกนะผม ตัวนี้เป็น สิบหกกิก พร้อมด้วยตัวนี้ความจุให้มาเป็น สองร้อยห้าสิบหกกิก กับตัวนี้ผมนี่ครับ กล้องให้มาเห็นไหมว่ากล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี โอ ไอ ดี แล้วก็กล้องหน้าให้มาถึง ห้าสิบ ล้านครับ แบตให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ส่วนตัวนะ แบตถือว่าอึดมากครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของการเล่นแสงเล่นสีตัวนี้มาก บอกเลยว่าดีไซน์คือสวยจริงครับ นี่อันนี้คือหน้าจอ หน้าจอดูดีมาก หน้าจอโค้งมน แล้วก็สามารถทำการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่อง ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ เพราะว่า ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ หลังจากพีสัมผัสตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีครับ ratio ของหน้าจอก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าขอบจอมีความบางจริงครับ แล้วก็หน้าจอ support ที โอ วี ด้วยในการป้องกันแสงสีฟ้าต่ำตัวนี้ก็ให้เรามาพร้อมผม ซึ่งพีชอบมากกับปุ่มตัวนี้ ซึ่งปุ่มที่ใช้งานง่ายจริงครับ คือปุ่ม Flex Snap หรือว่า One Tap เนาะตัวนี้ให้เรามาในการปรับปุ่มก็กดง่ายจริงครับนี่ครับ One Tap สามารถทำการกด สอง ครั้งเพื่อเปิดไฟฉาย หรือว่ากด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดตัว Flex Snap ก็ได้ผมนี้ให้เรามา ถือว่าโอเคมาก เช่นพีตั้งค่ากด สอง ครั้งที่ปุ่มเพื่อทำการเปิดไฟฉายครับ หนึ่ง สอง เนี่ยซึ่งบอกว่าอันนี้ให้เรามาดีมากกับฟังก์ชันของตัวนี้กับปุ่ม One Tap Button นะครับผมให้เรามาถือว่าโอเคมากครับผมทีนี้มาดูว่าตัวนี้กับฟังก์ชันเป็นอย่างไรบ้าง มี Tecno เอ ไอ ผมให้เราเรียบร้อย คุ้มมากนะ งบ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจ PrePlay Official ได้ พี่ก็ขอส่งต่อให้ผมนี้นะหรือว่าจะมี เอ ไอ ให้เราครบจริง มีผู้ช่วยในการโทรนะครับ ในการแปลผู้ช่วยด้านโซเชียลให้เราถือว่าครบจบจริงครับ มีบันทึกย่อ เอ ไอ ด้วยผมนี้ให้เรามา แล้วก็การวาดเพื่อค้นหา ถือว่า เอ ไอ ให้เรามาจัดเต็มจริงก็สามารถทำการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วก็สามารถแชร์สปอตเป็น Wi-Fi ห้า ซึ่งให้เรามาถือว่าครบครบจบจริงครับนี่ แล้วก็มีทีมมืดทีมสว่างให้เรามาด้วย ถือว่างบ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทลงตัวมากครับ แล้วก็สามารถปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้ปรับง่ายจริงครับ แล้วก็ปรับอัตโนมัติ ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อย ซึ่งถือว่า ยู ไอ ใช้งานง่ายจริงครับตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเฟรมพิเศษก็มี Dynamic Point Dynamic Point ก็คือการแจ้งเตือนเช่น P ทำการชาร์จแบตเงี้ยมันก็จะขึ้นมาให้เราว่าเฮ้ยเรากำลังชาร์จแบตอยู่นะขึ้นมาเป็นตัว pop up บริเวณกล้อง ซึ่งอันนี้ P ขอชื่นชมกับตัว Dynamic Point ซึ่งตัวเดี๋ยวผมเทคโนก็ทำออกมาดีมาก อันนี้ P ผมทำการชาร์จ ผมทำการชาร์จปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ ครับผมอันนี้ P ก็ทำการชาร์จ เห็นว่า ยู ไอ ของการชาร์จถือว่าขึ้นมาได้โอเคมาก เช่น P เสียบปุ๊บแบบนี้ผมเดี๋ยวผม ยู ไอ ก็ขึ้นมาว่าเรากำลังชาร์จอยู่นะแบบ fast charge อยู่ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ดูดีมากนะครับผมหลังจากที่ P ทำการใช้งานมา มีหมวดเกม มีการแบ่งหน้าจอหน้าจอนะครับไม่ใช่หน้าต่อเห็นไหมมุกครับผมหน้าจอลอยแล้วก็แบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนนะผมของตัวเครื่อง ถือว่าให้มาดีมากแล้วก็สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถทำการโคลนได้นะครับ ก็ถือว่าได้ดีพอสมควรนะผมตัวนี้ให้เรามานะครับ นี่แบตก็ถือว่าให้แบตมาถือว่าเยอะจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาแบตก็ถือว่าอึดจริงครับ เพราะว่าความบางให้มาบางมากกับแบต ห้ ห้าพันสองร้อย แอมป์บอกว่าแบตหนึ่งวันเพียงพอมาก กับตัวนี้ Super Charge ให้เรามาสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์นะผม ส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็มีการแจ้งเตือนโดยการใช้ไฟผมตัวนี้ให้เราด้วยเดี๋ยวไฟอยู่นี่ผมในการแจ้งเตือนสถานะ ซึ่งเอาตรงนะ ถือว่าให้เรามาดีมากผมสำหรับไฟนี้นะนี่ครับผมไฟก็จะดูแบบนี้เห็นไหมไฟขึ้นแล้วเป็นไฟแดงๆผมในการแจ้งเตือนเช่นถ่ายรูปแบบนี้มันก็จะขึ้นมาผมให้เราเนาะถือว่า ยู ไอ ใช้งานง่ายจริงครับเป็น Android สิบห้า ผมตัวนี้นะครับนี่ให้ดูอีกครั้ง Android สิบห้า นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับเป็น iOS สิบห้า นะครับถือว่าเป็น Android ที่เป็นเวอร์ชันเต็ม สามารถทำการแบ่งหน้าจอก็ง่ายจริงครับตัวนี้บอกว่าพีทำการใช้งานมาคือจบครบจริงครับนี่แบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนแล้วก็แบ่งเป็น Multi Window ตัวนี้ก็สามารถ support ในการใช้งานผม ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะในการแบ่งหน้าจอผมนี่มีความลื่นไหลจริงครับบอกเลยว่าลื่นมากฟังก์ชันใช้งานง่ายจริงครับตัวนี้นะครับเช่นพีทำการแบ่งหน้าจอของตัวเครื่องผมตัวนี้ให้เรามาผมเช่นพีนี่ครับผมอันนี้พีก็แบ่งหน้าจอเนาะนี่แล้วพีก็ทำการใช้แอปอีกแอปหนึ่งนะครับผมตัวนี้เช่นแอปอันนี้ ดี อาร์ เอ็ม Info ก็คือแอปที่ใช้งานในการเช็คว่าตัวนี้ Support เป็น Netflix เป็น แอล หนึ่ง ผมให้เรามา ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้บอกเลยว่าให้มาดีมาก มาดูว่าลำโพงเป็นยังไงบ้างกับลำโพงให้เรามา สอง ตัวนะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นยังไงในการเปิดสูงสุดนะครับ
You feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle.
บอกเลยว่าเสียงโคตรดีครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาดีมากครับผม เกินคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสับในการ support ในการเปิด YouTube ผมก็คือ สอง เค หกสิบ เฟรม ตัวนี้บอกเลยว่ามีความคมชัดจริงครับ อันนี้คือหน้าจอในการดูหนังฟังเพลงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันในการแสดงผลของหน้าจอ AMOLED ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับ หน้าจอบอกเลยว่าโคตรสวยครับคือสวยมากขอบจอก็เดโช เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการแสดงผลตัวนี้ บอกเลยว่าหน้าจอสวยจริงแล้วมีฟังก์ชันในการใช้งาน Multi Window ซึ่งใช้งานง่ายจริงครับ ทั้งแนวตั้งแนวนอนตัวนี้ฟังก์ชันบอกเลยว่าให้เรามาครบจริง อันนี้พีก็ใช้งานมาจริง มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน เลนส์ของ SONY ผมจะให้มาว่าคือ เจ็ดร้อย ซี ซึ่งพีทำการสัมผัสตัวกล้องมา ผมวิดีโอก็เปิดได้สูงสุดก็คือนี่ครับผม สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับ เปิดการสั่นที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ซึ่งพีก็ไปสัมผัสในการใช้งานมา มีการถ่ายที่เนี่ยผม Flex Snap ให้เรามาด้วย ซึ่งถือว่าในการใช้งานกดง่ายจริงครับ ตัวนี้ขอชื่นชม ซึ่งพีชอบกับปุ่มนี้มาก เอาเอาไว้เนี่ยครับ เอาไว้ในการกดชัตเตอร์ ก็ถือว่าดีมากผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้พีก็ไปถ่ายรูปมานะครับ ดู สีสันดีมาก บอกเลยว่าโคตรสวยครับผมตัวนี้นะครับ skin tone ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ สีสันดูดีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าตัว Camon สี่สิบ Pro ทำออกมาลุงของรูปภาพ โคตรดีอ่ะ คือคุ้มมากแค่กล้องกับงบ rate สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มแล้วผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าสุดจริง แถมหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ Gorilla Glass รุ่นใหม่ด้วย ให้เรามาถือว่าสุดมากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับการดีไซน์ของตัวนี้ ให้เรามาครบจบจริงครับ ใช้งานดีมากแล้วก็มี เอ ไอ ในการลบวัตถุของตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมผมตัวนี้บอกเลยว่าดีจริงครับ นี่พี่ก็ใช้งานมากล้อง ห้าสิบ ล้านของกล้องหน้าบอกเลยว่าดี อันนี้ สุดยอด อันนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงครับผมสับเคสแถมมาให้คือเป็นเคสที่สวยงามมากครับนี่พี่ชอบตัวเคสมาก ซึ่งเป็นเคสที่แถมมาแล้วดูดีจริงครับ โอ้เคสโคตรสวยอ่ะพี่ชอบตัวเคสมาก คือแถมมาดูดีมากๆผมสำหรับตัวเคสตัวนี้ดีไซน์มีความพรีเมียมจริงครับ แล้วก็ถอดใส่ถอดเก็บง่ายผมตัวเคสนะถือว่ามีความแข็งแรงป้องกันของตัวเครื่องของเรามาได้ดีพอสมควรอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จสายชาร์จ ซึ่งพีผมใช้มาบอกเลยว่าหัวชาร์จสายชาร์จ คือสามารถ support กับแบรนด์อื่นผมได้นะ ถือว่าให้มาดีมาก นี่ผม อันนี้พีก็ยังไม่ได้ใช้นะ เผื่อใครสนใจส่งต่อพีก็พีก็จะคงส่งต่อให้ผมทักมาหาพีได้นะครับ นี่ประกันก็ประกันเครื่องศูนย์ Thai ผมเกือบปีเนี่ยผมหัวชาร์จสายชาร์จพีก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่พีใช้ของ third party ยี่ห้ออื่นก็ fast charge ด้วย ซึ่งถือว่าให้เรามาดีจริงครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้โปรโมชั่นเยอะจริงสำหรับนี้ขอบคุณครับ